ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้เราจะพูดถึงภาวะนอนกรนนะคะ สามารถแก้ไขได้อย่างไรบ้าง รวมไปถึงการทำความเข้าใจกับภาวะนอนกรนด้วยค่ะ ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงนวรัตน์อภิรักษ์กิตติกุล แพทย์เฉพาะทางหูคอจมูก มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอกิฟต์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พูดถึงเรื่องของการนอนกรนค่ะ คุณหมอกิฟต์โอ้โห ต้องบอกว่าคนไทยเป็นกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยนอนกรนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองนอนกรน
อ่า
การนอนกรนเนี่ยเราสามารถ รักษาได้ไหมคะ
รักษาได้ค่ะ ก็คือ
รักษาได้
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องมารู้ก่อนว่าการนอนกรนเนี่ยคืออะไร
อืม
การนอนกรนเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางเดินหายใจส่วนบนติดแคบหรือมีอวัยวะที่มันทำให้มันเกิดการติดแคบเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
หรือว่าเกิดจากการหย่อนก็ได้ หย่อนมันก็มาติดแคบเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้อวัยวะที่เป็นทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงไหน คือตั้งแต่จมูกไปจนถึงยังกล่องเสียงเลย แล้วสาเหตุที่มันติดแคบล่ะ เช่น
ค่ะ
เยื่อบุจมูกบวม มีก้อนในจมูก ต่อมทอนซิลโต โคนลิ้นใหญ่ ลิ้นไก่ยาว เยอะแยะไปหมดเลยหรือก็คืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยติดแคบ
โอ้โห ติดแคบ
หรือถ้าเกิดว่าคนสูงอายุเยอะๆวัยทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางทีอันก็อาจจะเกิดจากการหย่อน คือบางคนเนี่ยไม่ได้ติดแคบเลย มันหย่อน มันก็เลยแคบ
ก็คือมันเสื่อมสภาพนะคะ
แคบเหมือนกันใช่ หรือว่าในคนที่อ้วนๆ
ค่ะ
เวลาที่อ้วนๆนะคะ บางทีมันไม่ได้หนาแค่ข้างนอกอย่างเดียว ทางเดินหายใจมันก็
หนาด้วยเหรอคะ
หนาด้วยมันก็เลยทำให้เกิดการแคบ ทีนี้พอมันแคบเสร็จเวลาที่เรานอนนะคะ
ค่ะ
อวัยวะพอลมมันผ่านตรงทางแคบๆอวัยวะมันมาตีกันมันก็เลยเป็นเสียงกรน
อืม
แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าเป็นหนักเข้าหนักเข้า
ค่ะ
การที่มันกรนหนักเข้าหนักเข้ามันอาจจะหยุดหายใจไปเลย
ใช่ต้นอ้อเคยได้ยินเหมือนกันนะคะว่านอนกรนอยู่ๆก็หยุดหายใจเพราะอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่มันเป็นหนักๆเนี่ย ก็ร่างกายมันจะทำให้หยุดหายใจไปได้เลยทีนี้พอหยุดหายใจไปเสร็จก็อาจจะทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยน้อยลงก็เลยทำให้เกิดออกซิเจนตกได้
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นมากๆเข้า
ค่ะและหลังจากนั้นนี่
เพราะฉะนั้น มันก็เลยอันตราย
มันจะอันตรายขนาดไหนคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพอออกซิเจนตกมากๆเข้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแทนที่จะได้ออกซิเจนดีๆตอนนอน แทนที่จะหลับแล้วได้พักผ่อนใช่ไหมคะกลายเป็นออกซิเจนตก
อืม ค่ะ
ซึ่งเวลานอนเนี่ยเยอะด้วย ส่วนใหญ่1วันของเราเนี่ยเวลานอนก็ปาไป1/3แล้ว
ค่ะอืม
ก็อาจจะทำให้มีอาการง่วงมึนปวดหัว
อืม
หรือว่าบางคนอารมณ์เปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะดูแบบหงอยๆซึมลง
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะเป็นหงุดหงิดง่าย แต่ถ้าเป็นมากๆเข้าออกซิเจนตกเยอะๆเข้าก็อาจจะทำให้มีภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลย
ค่ะ โอ้โฮ
อีกอันนึงก็คือที่เจอบ่อยๆก็คือโรคหัวใจ
แล้วเป็นยังไงคะ
เพราะว่าตัวหัวใจเนี่ยแทนที่มันจะได้พักผ่อนตอนนอนหลับใช่ป่ะคะแต่ว่าอันเนี้ยพอออกซิเจนตกเสร็จหัวใจมันจะทำงานหนัก
ก็ทำงานหนักมากขึ้น
มันเหมือนไปวิ่งมาราธอนกลางคืน
อืมอืม
มันก็ทำให้เกิดการเต้นเร็วเต้นเร็วมากๆก็อาจจะผิดจังหวะเต้นไปนานๆเข้าหัวใจก็อาจจะวาย
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะเกิดพวก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจตามมาได้เพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยก็อาจจะอันตรายจากพวกเนี้ย บางคนอาจจะไปเป็นโรคพวกนี้แล้วแล้วเสียชีวิตจากโรคพวกนี้แต่อาจจะไม่รู้ว่าอ้าวเป็นจาก
อืม ก็คือมันเหมือนเป็นสาเหตุที่ส่งผลกับอวัยวะอื่นๆไปเรื่อย
อันนี้นี่ ได้ ใช่ค่ะถ้าเป็นมากแต่ยังไงก็ตามโรคที่พูดถึงอะค่ะอาจจะมีหลายปัจจัยอย่างเช่นโรคหัวใจก็มีหลายตั้งหลายปัจจัยแน่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งได้
ๆอืม หลายปัจจัยเหมือนกัน หลากหลายสาเหตุมากๆเลย
หลากหลายสาเหตุเลยใช่ค่ะ
และอย่าง ส่วนใหญ่ที่เราจะพบคนที่มีภาวะนอนกรนจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอะคะ
จริงๆปัจจัยเสี่ยงเลยนะคะที่เจอบ่อยกว่า
เออ
เพศชาย
เพราะว่าอะไรคะทำไมเพศชายถึง
อาจจะเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนเนี่ยค่ะเพศชาย
อืม มากกว่าเพศหญิง
จะมากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเพศหญิงจะไม่เจอ
เออ
อย่างเพศหญิงถ้าเกิดเป็นหมดประจำเดือนไปแล้ววัยทองอายุเยอะๆก็เจอได้เหมือนกันเพราะว่าพวกนี้มันก็เจอได้ทั้งสองเพศแหละ
อืม อืมส่วนใหญ่ก็คืออายุนี่สำคัญไหมคะในการส่งผลกับมีภาวะนอนกรนอืม
แล้วก็ นอนกรนใช่ไหมคะ จริงๆพบได้ทุกอายุเลย
อ
เด็กก็เจือได้แต่ว่าเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นสาเหตุจากต่อมทอนซิลโตกับต่อมอะดีนอยด์โต
ม ค่ะ
ทอนซิลก็คือมันจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ตรงโคนลิ้นถ้าใครไม่รู้จักลองอ้าปาก
อืม ค่ะอ่ะลอง
ดู
ค่ะ
มันจะอยู่ในข้างๆลิ้นข้างในอ้าปาก
เออเราก็จับดูได้
อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนก้อนเหมือนถ้ามันโตมันจะเห็นเหมือนเป็นลูกชิ้นอยู่ข้างๆ
มันก็ปิด
อันนี้คือต่อมทอนซิลใช่อีกอันนึงคือต่อมอะดีนอยด์
ค่ะ ค่ะ
อะดีนอยด์ก็คือต่อมน้ำเหลืองเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอยู่หลังโพรงจมูก
อืม
อันนี้ก็คือมันทิศมันก็คือจะประมาณนี้ค่ะเข้าไปข้างหลังแล้วอยู่ประมาณหลังจมูกถ้าเกิดมันโตมันก็จะเบียดทางเดินหายใจเหมือนกัน
อืม ค่ะ อื
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่อันเนี้ยปัจจัยมันค่อนข้างเยอะ
ม ค่ะ อืม
อย่างเช่นบางคนคางหดไปข้างหลังเนี้ยค่ะ แล้วมันส่งผลยังไงก็คือคางมันติดกับลิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลิ้นมันก็ติดกับทางเดินหายใจ
อ๋อมันก็ทำให้มันทางเดินหายใจแคบอีก
บางคนคางหดก็อาจจะไปทำให้ใช่ทางเดินหายใจแคบเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ
อืม
อะไรก็ตามที่ทำให้ทางเดินหายใจแคบ
อืม
หรือมันหย่อนมันก็แคบเหมือนกัน
ค่ะภาวะนอนกรนสามารถรักษาได้อย่างไรบ้างคะ
รักษาได้ค่ะแต่มีหลายวิธีแล้วก็
อืม
ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือเครื่องอัดอากาศขณะหายใจเข้า อันนี้มันมีหน้าที่อะไรอย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าการนอนกรนมันเกิดจากการที่ทางเดินหายใจแคบใช่ป่ะคะเครื่องอัดอากาศก็มีหน้าที่เหมือนเครื่องเป่าลมเหมือนเราเป็นลูกโป่งแฟบ
อืม ค่ะ เอออ๋อ
เครื่องอัดอากาศมันก็เป่าลมเข้าไปให้ขยายแล้วก็
ขยาย อืม
ให้ได้ตัวเลขค่าหยุดหายใจอะไรที่เหมาะสมออกซิเจนได้ค่าหลับลึกที่เหมาะสมซึ่งแรงดันเท่าไหร่เนี่ยแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไปแต่โดยหลักการก็คือมันเป่าให้ทางเดินหายใจเราขยายเพื่อให้ได้ค่าที่เหมาะสมและไม่อันตรายต่อสุขภาพอันนี้คือวิธีหนึ่งอันนี้ก็จะมีข้อบ่งชี้ในการใช้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ขยาย อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเช่นการผ่าตัดก็แล้วแต่บุคคลเหมือนกันส่วนใหญ่ก็อย่างเช่นทอนซิลโต
ค่ะ
ทอนซิลโตแล้วมันมาเบียดทางเดินหายใจอันนี้การผ่าตัดก็อาจจะได้ผลดีเพราะว่ามันเห็นชัดๆเลยว่ามันโต
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องดูก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมันปัจจัยจากอะไรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอืมแปลว่ามีการรักษาหลายวิธี
เพราะฉะนั้น ใช่การผ่าตัดก็ต้องไปดูว่าจุดไหนที่ตันจุดไหนที่หย่อนส่วนใหญ่หมอเขาก็จะแก้ตรงนั้นให้แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันแก้หมดไหมถ้าเกิดว่าเราอ้วนเราก็ต้องลดน้ำหนักด้วยอีกอันนึงที่นิยมเหมือนกันก็คืออุปกรณ์ในช่องปาก
อืม อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เจ้าเนี้ยมันจะคล้ายๆที่จัดฟันนะคะ
อืม
ที่จัดรีเทนเนอร์
อ่ะ
ใส่เข้าไปในปากคล้ายๆ
ใส่เข้าไปอ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็จะดึงขากรรไกรล่างให้ยื่นออกมาข้างหน้า
ก็คือสำหรับ
มันก็จะดึงโคนลิ้นออกมาข้างหน้าเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะเหมาะกับใครก็ตามที่โคนลิ้นมัน
ก็ขึ้นออกมา อ๋อค่ะอ๋อ
หดไปข้างหลังหรือคนที่คางหด
กดเออ
แล้วมันกดไปข้างหลังมันก็จะ
อืมก็ต้องมานั่งวินิจฉัยอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็รักษาให้ตรงจุดนะคะ
ว่าเป็นจากอะไรใช่เพราะถ้าคนเป็นจากตรงทอนซิล
อา
หรือว่าจมูกแต่เราดันไปใส่ตรงโคนลิ้นมันก็อาจจะไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นการรักษาคือต้องตรงจุด
ค่ะ มันก็อาจจะไม่หายก็ได้ อืม
แล้วก็ให้ครบแล้วก็
แล้วแต่แต่ละบุคคลอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองไหมคะ
สำหรับเบื้องต้นเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากมาหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูซิว่าตัวเองอ้วนไหม
อืม อืม อาสังเกตตัวเองเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราอ้วนเนี่ยเราก็ลดน้ำหนักก่อนเลยเพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องนอนกรนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยโรคอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกอันนึงก็คือลองไปดูพฤติกรรมอาหารอย่างเช่นแอลกอฮอล์
อืม
บางคนชอบกินแอลกอฮอล์นอน
ก่อนนอนอา
พวกนี้ต้องระมัดระวังพวกนี้มันอาจจะทำให้เกิดการนอนกรนหรือว่าการหยุดหายใจเนี่ยเป็นมากขึ้นได้แล้วก็พวกยากดประสาทต่างๆนั่นแหละแล้วก็กลุ่มพวกยานอนหลับก็จะกดประสาทเหมือนกันใช่ไหมคะมันก็จะทำให้พวกนอนกรนเนี่ยเป็นมากขึ้นเหมือนกันแล้วก็กลุ่มพวกยาคลายกล้ามเนื้อ
อา ค่ะ อ
อย่างเงี้ยเป็นต้นืก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็อีกอันนึงก็คือท่านอน
ม ค่ะ
เนี่ยบางคนนอนตะแคงแล้วดีขึ้นแต่อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะบางคนนอนตะแคงอาจจะไม่ดีก็ได้แล้วแต่บุคคลจะลองดูก่อนก็ได้
อืม อาค่ะ
ว่าเรานอนตะแคงแล้วดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางคนก็จะใช้เทคนิคก่อนมันกอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นหรือว่าเป็นหนักมากเลยเพื่อนนอนไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนแล้วเป็นโรคหัวใจโรคอัมพาตอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็แนะนำพบแพทย์ดีกว่า
วันนี้ต้องขอบคุณแพทย์หญิงนวรัตน์อภิรักษ์กิติกุลค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ